สวัสดีครับวันนี้วัยรุ่นหกสิบกว่าขวาควบ <laughs> พามาเยี่ยมชม วัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของบึงกาฬเรียกว่าวัด โพธารามนะครับหรือวัด ท่าไคร้ของหมู่บ้านท่าไคร้ แห่งนี้นะครับที่มันมีที่มีสิ่งที่น่าสนใจ สิ่งเก่าแก่ต่างๆเก็บไว้ในวัดนี้ที่จะ มากเลยนะครับเราจะไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต้นโพที่เห็นนี่ก็เก่าแก่นมนานนานหลายร้อยปีนะครับเนี่ยใหญ่โตจนใช้ ต้องใช้เสาคอนกรีตพยุงเพื่อไม่ให้ หักหรือว่าถูกทรุดลงมานะครับอันนี้เป็นต้นโพ ที่ใหญ่โตเก่าแก่จริงๆนะครับเก่าแค่ไหนเราจะไปคุยกับคุณยายที่นี่นะครับ นะครับมันก็แผ่กิ่งก้านสาขา ใหญ่มาก โคนต้นก็ใหญ่ก็คือมาเลยนะครับอยู่มาหลายร้อยปีแล้วเพิ่นว่าตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยจนเฒ่าจนใหญ่ตอนนี้ก็ <laughs> เด้อก็เห็นต้นโพนี่มาดนมานานอีหลีนี่ ครับ ใหญ่โตมโหฬาร นี่ก็มาชมพระอุโบสถนะครับที่มีความสวยงาม ทีเดียวของวัด บึงกาฬแห่งนี้นะครับพระอุโบสถหรือว่า Ordination Hall นี่ก็อยู่เก่าแก่ก็มีความ สดสวยงดงามเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหลวงพ่อหลวงพ่อพระใหญ่ในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ทัศนียภาพของ นะครับพระอุโบสถแล้วก็ โบสถ์วิหารทางนี้ก็ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพระใหญ่ของวัดแห่งนี้นะครับเราก็มี ลายวาด ต่างๆในผนังพระอุโบสถนี้ที่มีสีมีสัน นะครับที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งก็คือว่าประตูไม้เนี่ย ขอโทษทีละครับหน้าต่าง ใช้ไม้ นะครับพับเปิดได้อันนี้ก็ เป็นไม้ ไม้จริงๆเลย <laughs> นะครับเราก็ไม่เคยเห็นนะ อันนี้ ใช้ไม้ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพระใหญ่ ที่ทุกคนรู้จัก ครับของวัดแห่งนี้นะครับ ลวดลายประตูก็เป็นไม้แกะสลักนะครับเนี่ย ก็แกะสลักได้สวยงามนะครับ ครับอันนี้ครับเป็นอีกบานหนึ่ง นะครับ นะครับมองไปด้านโน้นก็เป็น องค์ประกอบหรือว่า วิหารที่ว่าโอเค โดยรอบของบริเวณแห่งนี้นะครับ อ่าครับอันนี้ก็จะเป็น อาคารเรือนไม้ทรงไทยนะครับก็ใช้ไม้จริงๆเลยอ่าดูก็ งดงามนะครับเราจะไปดูตรงนี้ อ่าเป็นระฆังที่ใหญ่โตมากเลยนะครับหลังจากระฆังก็จะเป็นของ นะครับจะไปดูด้านนั้นนะของอันนี้ก็ข้องขนาดขนาดใหญ่นะครับเด้อ โอ้ใหญ่ขนาดเลยตรงนี้ นะครับ อาคารไม้นี่ก็น่าจะเป็นเคยไม้เก่าไม้แก่นะครับเนาะอ่าเพิ่งสร้างขึ้นเมื่อเบื้องทรงแต่ว่าก็เป็นไม้ทั้งหลายทั้งเทิงจะเป็นของโชว์ของอีหยังอยู่ในหันอ่ามีตู้โชว์อ่าต่างๆสิ่งของเก่าแก่ของวัดนี่เนาะครับเนาะ อืมครับ อันนี้ก็เก่าแก่จริงๆนะครับเป็นครกขนาดใหญ่ นะครับที่ใช้ตำข้าวเปลือกของคนอีสานสมัยโบราณตอนนี้ก็มีโรงสีแล้วก็ไม่ต้องมานั่งตำให้มันเหนื่อยอ่อน อ่านะครับก็จะทำยังไงนี่ครับอ่าคนเขาก็จะเป็นไง จะใช้การเหยียบตรงนี้นะครับตรงนี้ใช้เท้าเหยียบให้มันครกนี้กระดกขึ้นลงเพื่อจะตำข้าวเขาจะเอาข้าวเปลือกใส่ใน คล้ายๆกับ ถังไม้กลมๆแบบนี้ก็ตำไปนานจนกว่าเปลือกข้าวจะหลุดออกอันนี้ก็เป็นครกขนาดใหญ่ที่ทางวัดเอามาเก็บไว้ดูนะครับซึ่งเราไม่เคยเห็นอีกแล้วในแถวอีสานนี้แต่ สมัยโบราณเนี่ยสี่สิบห้าสิบปีให้ย้อนหลังนี้ก็ยัง ตำข้าวแบบนี้นะครับ การเดินทางสัญจรไปมาของคนในสมัยโบราณก็จะใช้เกวียนใช้วัวนะครับลากเกวียนนี้เพื่อ เดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับนะขนข้าวขนของขนคนนะครับก็จะเป็นเกวียนพวกนี้ <laughs> นะครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องเปลืองน้ำมันครับใช้พลังของวัวของควายที่จะลากไปนะครับอันนี้ภาพในสมัยโบราณก็จะเห็นเกวียนล้อโลหะหรือว่าล้อไม้อย่างนี้นะครับเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกสู่หมู่บ้านหนึ่งอ่าก็ตอนนี้ก็เป็นเครื่องประดับ <laughs> ให้เห็นให้ลูกให้หลานได้เห็น ซึ่งเด็กสมัยใหม่นี้ไม่เห็นภาพอย่างนี้อีกแล้วนะครับ ก็เป็นหุ่นปั้นรูปปั้นวัวนะที่ ใช้ในการลาก นะครับเกวียนแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอะไหล่หรือข้าวของอ่าเป็นแอกนะครับที่เห็นไกลๆนะครับแอกนะครับแล้วก็นั่นนะอ่าอ่าอันนี้ก็เป็นอ่าของอ่าเป็นกระดิ่งคล้ายๆคล้องคอวัวควายนะครับนั่นนะ นะอันนี้ก็เป็นแอกนะครับ การอุปกรณ์ในสมัยโบราณทั้งหมดเลย นะครับ วันนี้เราจะไปดูสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดและน่าสนใจจริงๆของวัดนี้ก็คือเรือโบราณหรือที่ว่าเรียกเรือกำปั่นหรือเรือกลไฟที่เก็บไว้ตรงนี้นะครับที่เก่ามาเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ เรือกลไฟหรือว่าเรือ กลไฟโบราณนะครับอันนี้ก็ใครลักษณะภาพลักษณ์เป็นอย่างนี้ ก็ ขนคนขนสินค้าจากท่าหนึ่งไปอีกท่าหนึ่งล่องไปตาม ตามแม่น้ำโขงนะจุดใหญ่ๆจังหวัดใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนมจังหวัดเมืองบึงกาฬอำเภอต่างๆที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนี่จะเดินทางแบบนี้ใช้เรือแบบนี้ที่ใหญ่โตมโหฬารซึ่งอาจจะเป็นเรือมาจากทางฝรั่งเศสหรือยุโรปนะครับ เราจะมาดูเรือตัวจริงซาก เรือที่มาจมอยู่ท้ายบ้านท่าไคร้อำเภอบึงกาฬ นี่แหละครับเขาเก็บซากขึ้นมาได้อันนี้เขาเป็นบางส่วนส่วนหน้านะครับอันนี้น่าจะเป็นใบพัด อ่านะครับก็ผุก็พังแต่เราจะมาดูขนาดของเรือและความมหึมาของเรืออ่าที่จมอยู่ในท้องน้ำโขงเนี่ยนะครับ เขาจะขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงนะครับนะว่าเรืออันนี้หันใหญ่โตขนาดใดนะครับเนาะ อ่าแล้วก็ผุพังไปแล้วแต่ว่ากู้มาได้ นะครับเด้อกู้ได้จากไหนเขาสิไปเบิ่งรายละเอียดกันเนาะเรือโดยสารขนาดใหญ่ที่ใช้ใน สงครามโลกนะครับครั้งที่สองอันนั้นจะเป็นเรือของชาวฝรั่งเศสและก็เรืออย่างนี้นะครับอ่าก็ได้ขนผู้ขนคนไปเรือโดยสารระหว่างจังหวัดอำเภอเมืองใหญ่ๆในลุ่มแม่น้ำโขงนี่อย่างเช่นนครพนมอะไรอย่างนี้นะตอนวัยรุ่นเป็นเด็กก็เคยนั่งเรือนี้เขาเรียกเรือกำปั่นนะครับอันนี้ก็ซากที่ ขนขึ้นมาได้เพราะว่าจมอยู่ใน ท้ายบ้านท่าไคร้ อำเภอเมืองบึงกาฬนี่แหละครับเราจะเห็นถึงอะไร อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในเรือนี่ว่าเก่าแก่ขนาดไหน เรือนี้เดินเดินทางในแม่น้ำโขงเนี่ยครับอาจจะใช้ฟืนและไอน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเด็กๆในหมู่บ้านนี่ถ้าเรือนี้จะผ่านมาก็จะเห็นเสียงดัง วูดวูดวูดแล้วก็มีควันขึ้นตามท่อกลมใหญ่ๆเพราะเขาใช้ไฟใช้ฟืนไอน้ำผลักดันให้เรือนี่เดินนะครับอันนี้ก็เก็บขึ้นมาได้ก่อนจะเก็บขึ้นมาได้คนเข้าไปตัดเหล็กตัดอะไรต่างๆไปนานแล้วนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเห็นเรือนี่นะรู้ว่าเรือนี่มันจมอยู่ตรงไหน นะครับทางวัดก็เลยเป็นห่วงก็อยากให้เรือนี้เอามาเก็บไว้ก็เลย ลงรวบรวมทุนได้เจ็ดแสนนะครับก็ไปกู้เรือลากเรือนี้มานะครับตรงจุดที่มันล่ม นะครับในปี สอง พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เป็นมาเกือบโชว์ไว้ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นมองไปทางโน้น นะครับ อันนี้ก็เป็น ถังหรือแท้งที่ใส่น้ำมัน ที่ค้นพบในเรือนี้นะครับ ว่าเก่าแก่ขนาดไหน น้ำมันที่อยู่ในแกลลอนเก่าแกลลอนเหล็กแบบนี้ก็เอามาใช้ได้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ เอามาใส่รถรถก็ยังวิ่งอยู่นะครับ ไม่รู้ไม่รู้จะจมน้ำลงไปเท่าไหร่ และฟืนที่เขาใช้ในเรือแห่งนี้นะครับ ก็ <laughs> ยังเอาไปเป็นฟืนที่ดังหรือว่าก่อไฟได้ <laughs> ยังยังนานแค่ไหน ก็เป็นฟืนเพราะเขาใช้ฟืนในการขับเคลื่อนผลักดันให้เรือนี่เป็นไงเดินได้มีแรงเดินไปได้มันไม่มีน้ำมันแต่ใช้ และความดันไอน้ำหรือพลังไอน้ำเหมือนรถไฟในสมัยโบราณเลยนะครับ ต้องใช้ฟืนเพื่อจะผลักดันให้เรือนี่เดินไปได้นะครับ ดูแล้วก็น่าทึ่งน่าน่าฉงนเหมือนกันนะครับ เรือนี้ ก็ขนคนขนสินค้าเดินทางไปตามแม่น้ำโขงเนี่ย ที่เรียกว่าเรือกำปั่นหรือเรือกลไฟเนี่ยนะครับ ท้องเรือก็ลึกมากเลยเนี่ย นะครับ น่าจะเป็นเหล็กแล้วก็ผุกร่อนเพราะจมหลายปี นะครับ จมน้ำไปหลายปี อับปางแล้วก็จมไปหลายปีถึงจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนเรือไททานิก <laughs> แต่ก็กู้ขึ้นมาได้ ก็เป็นเรือที่ใช้ในลุ่มแม่น้ำโขงนี่แหละครับนะ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะก็เห็นซาก เห็นชิ้นส่วนของเรือที่เก่าที่แก่เด้อครับเด้อกะเบิ่งแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเนาะทางวัดมาเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังได้เบิ่งว่าสมัยโบราณนี่การเดินทางเป็นอย่างไรแต่ก่อนเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองนี่ฝรั่งเศสก็จะมีบทบาทในลาวในไทยในอีสานส่วนนี้นะครับก็เลยเอาเรือเนี่ย มาเป็นการเดินทางนะครับ เป็นพาหนะในการเดินทางในสมัยโบราณโบราณนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเดินทางเรือแล้ว นะครับ ก็มี <laughs> การเดินทางสมัยใหม่เนี่ยเป็นไงบุตรเดียวก็ถึงตรงนั่นถึงตรงนี้มีรถบัสรถทัวร์รถไฟรถอะไรพวกนี้ไม่ต้องเดินทางทางเรือแบบนี้อีกแล้วนะครับ นี่นี่นี่นะครับเนี่ย น่าดูน่าชมมากเลยน่าสนใจมากเลยนะครับ อ่าอืม อืม
ก็นี่ถังน้ำมัน
เป็นเครื่องจักรเก่า เราจะเห็นพวงมาลัยอยู่ตรงนั้น ที่เก่าแก่ นะครับ ถ้าเรือตรงนี้ไม่จมเขาคงจะเอากลับยุโรปหรือกลับฝรั่งเศสไปแล้ว แต่ตอนนี้มันจมอยู่ <laughs> ก็เลยได้เอามาได้ชมกัน ที่จริงจะเดินทาง <laughs> นะครับ ครับ อันนี้ก็คือตรงนี้ก็คือวัดโพธารามหรือวัดท่าไคร้ของหมู่บ้านท่าไคร้เป็นอยู่ทางตอนใต้บ้านใต้ของ จังหวัดบึงกาฬนี่ครับ ขับมาประมาณ สามสี่กิโลก็ถึงแล้ว จุดสุดท้ายที่เราจะมาชมกันของวัดแห่งนี้ก็คือนะครับ ศาลาแม่ตะเคียนทอง อันนี้เป็นไม้ตะเคียนทองซึ่งเป็นไม้หายากเป็นไม้โบราณตอนนี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับไม้นี่ก็เป็นไม้เก่าไม้แก่ที่ขุดขึ้นมาหรือว่าเจอซากที่อยู่ในน้ำนะครับแต่ก็ดูว่าไม้นี่มีความแข็งขนาดไหนนะครับนะก็ถึงแม้จะจมอยู่ในน้ำนานปีนะครับใหญ่โตมโหฬารเนี่ยนะเห็นแค่ซากเป็นไม้ตะเคียนเป็นไม้หายากน่าจะเป็นไม้ที่มีคุณภาพ ดีเยี่ยมตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับต้นตะเคียนพวกนี้ก็โดนโค่นโดนพังและที่เหลืออยู่นี่ก็เป็นซากให้เราได้เห็นได้ชมนะครับตรงนี้เป็นศาลาแม่ตะเคียนทองตรงนี้ก็น่าจะเป็นไม้ตะเคียนทองที่เราไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีนะครับเอามาเก็บสะสมให้ลูกให้หลานได้ดูอยู่ตรงนี้นะครับเด้อกับบ่ค่อยมีบ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะกับหน้าหน้าเป็นตะเบิงของเก่าของแก่ของไทเฮาเนาะครับ อันนี้ก็เป็นเรือไม้อีกประเภทหนึ่งนะครับเป็นเรือไม้เล็กๆนะครับที่ทำจากไม้ ทำจากไม้ทั้งทั้งดุ้นเลยนะครับไม่มีการต่อเติมเป็นเรือพายภาษาอังกฤษเรียกว่าเรียกว่าคานูนั่นแหละครับนะเป็นเรือพายเรือแจวนะครับเนาะไม่ได้เอามาเอาปีกไม้มาต่อกันแต่ว่าเป็นไม้ทั้งลำเลยเอามาเจาะแล้วแต่เป็นเรือหนึ่งลำนี่เป็นไม้ทั้งต้นเลยนะครับก็หาดูยากก็เก่าก็แก่มากๆเลยในวัดแห่งนี้ นะครับ ครับวัยรุ่นหกสิบปีหกสิบขวบกว่ากับพาเที่ยวพาชมพาเลาะพามวล ก็ขอบคุณผู้ที่ติดตาม เยี่ยมชมไปเที่ยวน้ำกันเนาะครับเนาะเพื่อความมวลซืนว่าวนัวหัวมวลสนุกสนานกันไปก็ขอบคุณหลายๆที่ตามมาชมน้ำกัน นะครับเด้อกา ขอบคุณในการที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสนับสนุนให้วัยรุ่นหกสิบขวบเนี่ยเดินทางไปตามที่ต่างๆไปลุยไปล้อผ่าเที่ยวนะครับเด้อซอยกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันเนาะ ในวิดีโอในที่ท่องเที่ยว รอบหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ